สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ถ้าเราจะพูดถึงเรื่องน้ำมันมะพร้าวเนี่ย ผมคิดว่าหลายคนก็ต้องรู้จัก ความเป็นน้ำมันมะพร้าว เพราะว่าเราใช้กันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แต่ยิ่งในปัจจุบันเนี่ยเดินไปไหนเราก็จะเห็นใส่ขวดตั้งแต่ขวดเล็กๆ 39 69 500 700 อะไรก็แล้วแต่เยอะแยะมากมาย แหมมันรู้สึกว่าสรรพคุณมันดีมากเลยนะ มันตั้งแต่เส้นผมยันเล็บเท้าเลย นะครับ แต่พอซื้อไปกินก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แปลกไหมครับตรงที่ว่า อาหารเสริมทำไมต้องเสริม ผมอยากจะบอกว่า ถ้าเราจะพูดถึงเรื่องน้ำมันมะพร้าวเนี่ยรูปแบบหรือองค์ประกอบมันมีหลากหลาย นะครับฤทธิ์ที่ได้เนี่ย มันจะแตกต่างกันไปด้วยกระบวนการ วิธีการนวัตกรรม ผมยกตัวอย่างน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น น้ำมันมะพร้าวที่สกัดเย็นมันมีฤทธิ์ในตัวของมันอยู่แล้วหรือเขาเรียกว่าฤทธิ์ทางเภสัชวิทยา นะครับคุณค่าของมันไม่ได้อยู่ที่ น้ำมันมะพร้าวแต่มันอยู่ที่กรดไขมันชนิดหนึ่ง เหมือนกับคุณกินไอ้เจ้า ผลไม้ สักลูกหนึ่งนะครับ อะไรดีอะนึกก่อน เดี๋ยวกลับไปนอนหลับแล้วก็คิดได้แล้วก็มาบอกเนาะ มังคุด เรากินกันมาตั้งแต่ เด็กๆนะฮะจนเริ่มทรงพระชราพอสมควร แต่ตอนเป็นเด็กๆเราก็เห็นว่าปู่ย่าตายายก็ เอ๊ะกินเสร็จทำไมแกไม่ทิ้ง เปลือกโดยเฉพาะคุณตาผมเอาไปตากแดดแล้วก็สั่งให้ผมไปตากนะให้แห้งเลยนะแล้วเสร็จแล้วก็เอาตอกเนี่ยเสียบเสียบเสียบแล้วก็ร้อยแหมอย่างกับไอ้พวงมาลัยคล้อง หางเครื่องดนตรีลูกทุ่งสมัยก่อน เคยเห็นใช่ไหมฮะ แต่หารู้ไหมว่าวันดีคืนดีเนี่ยตาผมก็เอามาฝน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 เวลาเด็กที่เป็นไข้ นะครับแล้วก็มือป้ายแล้วก็จกเข้าไปในปากควงควงผมคนคนนั้นคือผมโดนด้วยอ้วกกันแบบเหมือน ทะเลล่มเลย เราไม่รู้เลยมันมีอะไร แต่พอมายุคนี้นักวิทยาศาสตร์มีการคิดค้นมีการตอบสนองหาสารออกฤทธิ์ที่อยู่ในนั้น พอรู้ว่ามันมีแซนโทนเท่านั้นนะแม่เจ้า แล้วหลายๆอย่างที่มันมีมากกว่าแซนโทน สารสกัดที่ได้ออกมา โอ้โหมันคือคุณค่าทางยาที่มีฤทธิ์ทั้งในเรื่องของการเพิ่มภูมิคุ้มกันแล้วก็ต้านการอักเสบได้ดีมาก เช่นกันมะพร้าวนี่ก็เหมือนกัน สาร สำคัญที่อยู่ในสารสกัดในน้ำมันมะพร้าว นะครับก็คือกรดลอริก หรือ lauric acid นะครับตัวนี้มีคุณค่าทางโภชนาการเหมือนกับอาหาร5หมู่ ข้อที่ดีเห็นไหมครับอันที่2เหมือนกับน้ำนมแม่คุณไม่ได้ขาดเลย เพราะฉะนั้นการที่เขา นะฮะเข้ามาอยู่ในร่างกายคุณได้ นั่นหมายความว่าหน้าที่ของเขาเนี่ยสามารถที่จะทำได้เยอะแยะมากมาย ยิ่งไปได้กรดไลโปอิกเข้ามาอีกนะครับ ยิ่งไปได้สารเยอรมเนียมเข้ามาอีก ได้ควอเลคตินเข้ามาอีก เยอะแยะมากมายนะฮะพอทุกอย่างมารวมกันอย่างเช่น พอไปรวมกับกระเทียมอย่างเงี้ย โอ้โห สิ่งที่ได้เนี่ยคุณรู้ไหมครับ อย่างอัลฟาไลโปอิกเนี่ย เวลาเขาเข้ามาเนี่ยนะครับเขาสามารถที่จะดูแลในเรื่องของหลอดเลือด นะสารเซซามีน นะฮะเข้ามาดูแลในเรื่องของการอักเสบของข้อ มันเลยไม่แปลกไงที่เวลาที่เราใช้สารสกัด นะ จากตัว G4 มีน้ำมันรำข้าว องค์ประกอบเหล่านี้ คือสารที่ออกฤทธิ์ทางยาที่เรียกว่าโภชนาเภสัชมันเลยช่วยลดการอักเสบแม้กระทั่งได้ในข้อแล้วไปเพิ่มน้ำเลี้ยงข้อ นะครับส่งผลให้หลอดเลือด ทุกส่วนตั้งแต่สมองถึงหัวใจ รวมทั้งอวัยวะส่วนปลาย ถูกเคลียร์ไปด้วยนะครับสารสกัดในกลุ่มลอริก แล้วมันเป็นลอริกที่เป็นสาร <coughs> เป็นไขมันสายกลางไม่ใช่สายยาว มีเพียงแค่8ถึง14อะตอมที่พอดีกับร่างกาย ถ้ามันสายยาวจะอยู่ที่หน้าท้อง ถามเก็บไว้ทำไมเขาบอกว่าพอเวลามันขาดจะได้ดึงมาใช้ โอ้โห บางคน 80 แล้วท้องยังห้อยเหมือนคนท้อง 9 เดือน ไม่รู้ชาติไหนจะไปใช้ก็ตายเพราะโรคหลอดเลือดนี่เอง เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราก็เลยอยากจะฝากว่า การดูแลเรื่องหลอดเลือด การดูแลในเรื่องของการอักเสบ นะครับ แล้วก็เสริมภูมิคุ้มกัน G4 ให้คุณค่าได้อย่างมหัศจรรย์จริงๆ โดยที่ไม่ได้ให้การรักษาแต่มากกว่าการรักษา อย่าลืมนะครับ สารปฏิชีวนะเคมีแบบนี้ เป็นพิษต่อสารเคมี และเชื้อโรครวมทั้งการอักเสบ แต่จะไม่เป็นพิษต่อร่างกายและอวัยวะของคุณเลย ยิ่งคุณได้สัมผัสแล้วคุณจะรัก G4 วันนี้ขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ